ช่วงที่ทุเรียนออกดอกนี้นะคะ ผลผลิตจะดีหรือไม่ดีก็มันก็ขึ้นอยู่กับการให้น้ำนะคะ แล้วแต่ปริมาณน้ำที่เราจะให้นะคะ อยากได้ผลผลิตดีหรือไม่ดีนะคะ ต้องเข้าใจวิธีการให้น้ำด้วยค่ะ ป้ากุ้งสวนปิ่นฤทัยสวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากุ้งก็ จะพามาดูการให้น้ำทุเรียนที่ว่าพักน้ำมา2 อาทิตย์นะคะ ว่าจะให้น้ำกันยังไงนะคะสำหรับการให้น้ำก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับทุเรียนที่ออกดอกแล้วและกำลังเริ่มติดตาดอกนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ มาดูวิธีการให้น้ำของที่ไร่ป้ากุ้งเลยค่ะ สำหรับการให้น้ำทุเรียนนะคะ ที่กำลังที่เริ่มจะเปิดตาดอกนะคะ ก็ ปริมาณก็จะให้น้อยนะคะ จะให้เพื่อรักษาความชื้นในดินให้มันสม่ำเสมอนะคะ หลังจากที่เราพักน้ำมาแล้วนะคะสำหรับต้นที่ เพิ่งเริ่มจะเปิดตาดอกนะคะ การให้น้ำก็จะไม่ให้ขนาดว่าต้นต้องแฉะนะคะ แค่เลี้ยงให้มีความชื้นในดินก็พอนะคะ สำหรับการให้น้ำทุเรียนที่ว่าเริ่มเปิดตาดอกนะคะ ให้มีความชื้นในดินสม่ำเสมอนะคะ พอทุเรียนเริ่มออกดอกขนาดนี้นะคะ เราก็จะให้น้ำเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ทุเรียนดอกโตขึ้นมาความต้องการน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ และพอทุเรียนก้านดอกยาวนะคะ ขณะนี้นะคะเราก็จะเริ่มเพิ่มปริมาณน้ำขึ้นมานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ทุเรียนจะต้องการน้ำมากนะคะ เราก็จะให้น้ำเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ขาดน้ำไม่ได้นะคะ จนกว่าจะถึงดอกบานหรือก็จะให้น้ำเยอะตลอดเลยนะคะ ทีนี้ น้ำที่เราจะให้มันต้องเป็นนะต้องสม่ำเสมอนะคะ ช่วงนี้นะคะ ขาดน้ำไม่ได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นผลส่งผลถึง ผลผลิตที่จะตามมานะคะ ถ้าปริมาณน้ำมันไม่พอนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ดอกก็ติดทั่วต้นแล้วนะคะ ปริมาณน้ำก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ จากที่เคยให้น้อยตอนนี้ดอกเขาก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นมา น้ำก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ความต้องการน้ำก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามระยะเวลาของดอกนะคะ ดอกใหญ่ขึ้น ความต้องการน้ำก็จะมากขึ้นค่ะ ป้ากุ้งก็มาแชร์ประสบการณ์ของการให้น้ำทุเรียนที่ไร่ของป้ากุ้งนะคะ ให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ